เด็ดเด็ดแหวกแปลกๆของแปลกฝั่งนครปฐมอีกหนึ่งคันครับกับรถของทางนี่ฮะโอ้ยคอมพิวเตอร์หลังคาสูงครับโรงกลึงเอกเซอร์วิสจัดของแปลกทิ้งเครื่อง KD กบฏยัดหัวใจ 4JJ เทอร์โบใหญ่ TF08 เป็นที่เรียบร้อยครับรถ ambulance ด้วยครับเพื่อนๆครับสายตรงคนเล่นและนี่ครับขาดไม่ได้เลยกับ 4JJ3 ครับโอ้โหยัดเทอร์โบ TF08 หล่อๆจะทรงรถคอกวิ่งใช้งานจริงดูครับเพื่อนๆครับช่วงล่างถุงลมเด็ดสระตีไปเลยทีเดียวเชียวใครอยากรู้รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
โช้คอัพของจริงสายเซที่โช้คอัพไปให้สุดอย่าหยุดที่ความธรรมดา รถแข่งรถบ้านใจเดียวกันของดีต้องแน่นทุกจังหวะ ที่เขาจัดให้ครบงานซิ่งงานแข่งไม่เคยพลาดสักจุดช่วงล่างต้องได้ทรง
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพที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 โช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้ มองหากันอยู่หรือเปล่าเสื้อสติกเกอร์หมวกพร้อมจำหน่ายทัก inbox นะครับ
แค่วุ้นแค่วุ้นแค่วุ้นวงการต้องบอกพิวสู่โลกแห่งความเร็วสิ้นสุดใจไม่มีใครเทียบแค่วุ้นวงการสุดยอดกระจอมมอเตอร์สปอร์ต
นะครับ
ตลก
จริงๆ
โอ้ค่าใช้จ่ายเยอะไหมพวกบอกว่าเนี่ยอยากจะทำแบบนี้แล้วเนี่ยอย่างนี้มาขอเซตนี้เลยเนี่ยสำหรับ JJ3
อ่า ใช่งี้50,000 กว่าบาทครับ
พี่
จริงครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมครับบก.พิวแค่วุ้นวงการครับ วันนี้มาดูไฮเอทกบฏหน่อยครับและรวมถึง เดี๋ยวพามาดู 4JJ3 โบใหญ่ด้วยรถวิ่งงานนะ2คัน2สไตล์กับอีกหนึ่งความเจ๋งที่ต้องบอกว่า เพื่อนๆลองดูแล้วกันว่าไม่รู้อารมณ์ไหนยังไงแหละแต่มีอะไรน่าติดตามแน่นอนครับ วันนี้ผมอยู่กันที่อู่โรงกลึงเอกเซอร์วิสนครปฐมครับ สายตรงรถบ้านเทอร์โบใหญ่อยู่แล้วด้วย ซึ่งพี่ผมก็มาดีตรงไหนไกล ก็ยังยืนอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับ
<laughs> เข้ามาใกล้ๆเลยพี่เอกมานี่
ครับผม
สวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับ
สายรถบ้านโบใหญ่ งานเยอะมากเลยใช่ไหมตอนนี้
เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
ใช้คำว่าเรื่อยๆแก
ใช่ครับ
แหมจริงๆเลยความแปลกความเจ๋งก็ต้องยกให้นะเวลานี้ก่อนเลยรถอาสา
ครับ
ไฮเอทใช่ไหม
ใช่ครับ
หลังคาสูงใช่ไหม
ใช่ครับ
มันแปลกยังไงอธิบายสิ
อ่า หัวใจกบฏนิดหนึ่งครับ
หัวใจกบฏ มันทำไมมันไปคบอะไรเข้า
<laughs> มันไปครบ 4JJ ครับ
จริงไหมเนี่ย
ครับ
แล้วไม่ใช่แค่ 4JJ มันทำไมอีก
อ่า เอกลักษณ์ TF08 อยู่แล้วครับ
นั่นไงเห็นไหมเพื่อนเป็นไงว้าวเลยเปล่า เพื่อนๆบอกว่าบกจริงเหรอมันทำได้จริงเหรอก็เขาทำแล้วอ่ะแล้วเขาก็ทำนะดูนี่ body ภายนอกก็คือรถอาสาทั่วไปอย่างที่เราเห็นใช่ไหมพี่เอก
ใช่ครับ
เสริมองค์แต่งล้อล้อ TE กับเบรกอะไรเนี่ย
คาดิแลกครับ
เบรกคาดิแลก
ครับ
ปั๊มตัวนี้มันกี่ pot ยังไงพี่
6 pot ครับ
เออฮะ
จาน 355
รัด จาน3 5
ครับผม
หน้าหลังเลยเปล่าหรือว่าไง
หน้าอย่างเดียวครับ
หน้าอย่างเดียว
ข้างหลังงบหมดครับม
หลังก็หมดี
สปอนเซอร์ใจดีสักหน่อย
แหมจริงๆเลยเพื่อนฮะรถคันนี้เพิ่งจะทำเสร็จและที่จะเป็นรถวิ่งเหตุจริงๆถูกต้องไหมครับ
ครับผม
เออฮะความเจ๋งแน่นอนในเรื่องของเครื่องยนต์ขอดูเลยได้ไหมครับพี่เดี๋ยวให้พี่เอกเปิดให้ดูครับ
ได้ครับผม ครับ
เห็นไหมในขณะที่เราถ่ายรายการก็จะมีวออะไรไม่รู้วุกกักวุกกักอยู่งี้ <laughs> เขาทำอะไรเสียงอะไร
เสียงไม่อยู่เดี๋ยวเดินไปปิดให้
นี่ฮะ
เดี๋ยวผมเดินไปปิด
ไม่เป็นไรพี่เอกมานี่ไม่ต้องปิดดูนี่เลย เพื่อนๆนะฮะดูครับ ดูกันชัดๆครับพี่เอกครับอธิบายหน่อยครับ
ครับ ก็ เป็น 4JJ 1ลูก 75 แล้วก็พวกระบบน้ำมันครบครับ
เออฮะ
เทอร์โบ TF08 ครับ
ตำแหน่งการวางยากไหมครับพี่
ไม่ยากครับ
มันลงได้พอดีเลยเหรอ
ใกล้เคียงครับ
เมื่อเทียบกับเครื่อง KD แล้วอะไรเล็กใหญ่กว่ากัน
เครื่อง JJ ใหญ่กว่าครับ
ใหญ่กว่า
ครับผม
และแท่นเครื่องต้องแก้เยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับ
และที่สำคัญคือมันอัดเสียดเบียดแน่นไปด้วยเทอร์โบ TF08 แบบนี้มันยังไงอะพี่เอก
มันยังมีที่เหลือนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ดูดิ ก็ต้องขึ้น head ใหม่
ครับผมเฮดเดิมทำเข่าใหม่ทำอะไรใหม่
อ๋อ head เดิมทำเขา
ครับผม
แล้วก็มี wastegate แยกออกมา
ครับ
ว้าว สตาร์ทติดประหารจริง
ติดครับ
ระบบน้ำมันที่ว่าครบๆได้มีอะไรบ้างอะ
มีปั๊ม JJ นอก
อ่าฮะ
หัวฉีด 901 บวก
อ่าฮะ
แล้วก็ปั๊มติ๊กอุปกรณ์ทั่วไปครับ
อ๋อแล้วปรับจูนด้วยกล่องอะไรครับพี่
กล่องหลักบวกมอนเตอร์แม็กครับ
ก็เรียกว่ามี remap แล้วก็อ๋อมอนแม็กก็อยู่นี่โอ้พี่ก็แปะไว้หลังเบาะนี่เลย
ใช่ครับ <laughs> ได้ไม่เกะกะ
นี่เป็นพวกชุด delay เหรอฮะ
ใช่ครับ ดีเลย์ระบบไฟมันครับ
โอ้โหพี่เป็นแน่นอัดเสียดอยู่ในนี้จริงๆนะเครื่องยนต์ก็อยู่ประมาณนี้เพื่อนนะดูตำแหน่งการวางพี่เอกครับท่ออินเตอร์ก็มุดลงไปนู่น
ครับ ครับ ครับ
ระบบน้ำมันอยู่ด้านล่าง
ใช่ครับ
ดูฮะกล่องเดิมอยู่ไหนอยู่นู่นเลย
กล่องเดิมนี่ครับเลยไปเลยไปเลย
ไหน อ๋อเลย <laughs> กล่องเดิมอยู่นี่
<laughs> เลยไป
ไม่ทันได้ดูแต่โบ TF08 เพื่อนๆนะดูฮะ
ครับ
wastegate อยู่นี่ดูทุกสิ่งอย่างครบฮะภายในก็อุปกรณ์ออกเหตุนี่แหละถูกไหม
ครับผม
ว้าว มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ของมันต้องมีครับ
บางคนสงสัยบกเนี่ยผมชอบมากเลยเครื่อง KD ผมเรื่องลาโลกอยากจะหนีไปคบ บางคนสงสัยบกเนี่ยผมชอบมากเลยเครื่อง KD ผมเลิกลาโลกอยากจะหนีไปคบ D-Max มั่งอยากวางเครื่อง D-Max แล้วเซ็ตสเต็ปเนี้ยค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับ
แสนกว่าบาทครับ
แสนกว่าบาทจริงเปล่า
จริงครับ
ไหนบอกกลมๆดิ
สัก150,000ครับ
150,000
ครับผม
ได้เล่น
ได้เล่นครับ
รวมเทอร์โบด้วยเหรอ
ครับผมสนุกแน่นอนครับผม
จริงไหมเนี่ย ไอ้เคมันถูกจังอะ ฮะเดี๋ยวพวกก็ดาวหรอก
ได้อยู่ครับ ได้ครับผมทำได้ครับ
ผมทำได้
ครับผม
นี่ไงเพื่อนนะรอดูฮะนี่ครับอย่างที่เห็นครับภาพรวมนี้คือรถออกเหตุราคาพี่เอกก็เอาให้ติดตามกันพี่เอกช่วงล่างคันนี้มันจะไหวไหมรถตู้เนี่ย
ครับ ช่วงล่างได้อยู่ครับ
แน่นะ
อยู่ครับ
แล้วเรียกว่าบัตร
ช่วงล่างเดี๋ยวยกให้ทีทีครับ
<laughs> ยังจะไปเชียร์เข้านู่นอีก
ขอสปอนเซอร์เขาหน่อยครับ
ช่วงล่างจะไปเข้าโชคทีทีโชคอัพเป็นไงเป็นไงโอ้เจ๋งฮะ
ขอสปอนเซอร์เขาหน่อยครับ
จอดนานเลยเนี่ยถูกไหมสติ๊กเกอร์เพิ่งติดอ้าวออกเหตุ
ใช่ครับ ครับ สติกเกอร์ก็เบนซ์สติกเกอร์โพลามครับ
เบนซ์สติ๊กเกอร์
ครับผมเบนซ์ช็อปตะเบนซ์นะครับ
เบนซ์ลงบินอะ
ใช่ครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ที่ฟันหักตรงเนี้ยเนี่ยที่ฟันหักตรงเนี้ยนะโดนเมียตบอะผมจำได้โอ้
เรื่องนั้นผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหรอ
<laughs> ไม่รู้
นี่คืออย่าไปเอาช่างมันเถอะนั่นคือความเจ๋งในรูปแบบไฮเอทหนีเครื่อง KD ไปแล้วแล้วก็มาคบ
ครับ
JJ
ครับ
หมกเทอร์โบ TF08 แต่คันนี้แหละครับนี่ของจริงนี่รถใช้งานจริง
ครับ เราใช้งานครับ
ยังไงพี่เจ้าของรถคือใครครับ
ก็ลูกค้าอยู่ทางห้วยภูครับ
ห้วยภูนครชัยศรีนี่เองเป็นรถวิ่งใช้งานจริงใช่ไหม
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
แล้วทำไมช่วงล่างเขาแอปอย่างนั้นน่ะ
ก็ช่วงล่างก๊อตลังสิตเลยครับ
ถุงลม
ใช่ครับผม
อู้ดูฮะแล้วงานคอกนะจุดนี้อะพี่
ช่างคัดตรงมาลัยแมนเนี่ยครับ
โอ
ไอ้ยช่าง
้ ช่างอะไร
ผมลืมชื่อเลย
ช่างอะไรอ้าวลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ว
อยู่ตรงมาลัยแมนเนี่ยครับ
โอ้
ครับผม
เรียกได้ว่างานภาพรวมรถบ้านใช้งานจริง
ครับ
คันนี้คือ JJ3 แท้แน่ๆนะ
แท้แน่นอนครับ
ไม่ได้โกหก
ไม่ได้โกหกครับ
อ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยดีฝ่านี่นะเพื่อนนะเดี๋ยวให้พี่เอกเปิดให้ดูครับ ดูฮะนี่ล้อ D2 ฮะ ตัวใหม่ด้วยแล้วก็มีปั๊มอีกชุดหนึ่งโอ้โหหล่อๆเลยครับนี่ครับโอ้โหพี่เอก
ครับ
นี่ของจริงนี่ว่า
ครับ
08คำถามยอดฮิตเลย รอรอบ
ไม่รู้ครับอันนี้มันปั๊มเดิมหัวฉีดเดิมด้วยนะครับ
นั่นเอาให้ดี
จริงครับ จริง ๆ ครับ
รอไหม เจ้าของ
ผมเจ้าของเขาก็ happy ครับผมเขาว่าไม่ต่างจากพวกรถเทอร์โบเดิมเท่าไหร่
นี่ไงเพื่อนนะที่ผมถามแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะเพื่อนเพราะเมื่อกี้ผมเจอเจ้าของรถแล้วผมถามว่าพี่มันขับได้จริงเหรอวะหรือเป็นเขาคอนเทนต์พี่บอกบก
คลัตช์เดิมด้วยครับ
ขับอย่างนี้เลยโอ้
คลัตช์เดิมนะครับ
ขับได้ แล้วเขาก็คันเดิมด้วย
คลัตช์เดิมด้วย
เดี๋ยววันนี้ได้ยก ชัวร์
ไม่ยก
ทำไมอ่ะ
เขาก็ยังใช้งานที่เขาก็เสร็จไปตั้งพักแล้วนะใช่ครับผม
วิ่งผักวิ่งอะไรเนี่ยนะ นี่ไงเพื่อนนะโอ้ดูฮะ พี่เอกครับอธิบายหน่อยนะเจเจเดิมเลย
เดิมๆเครื่องไม่ได้แกะเลยครับ
เครื่องไม่แกะเลย
ครับผม
หมก08ไปลูกนึง
ครับ
ท่อไอเสียกี่นิ้ว
3 นิ้วครับ
แล้วก็มี กันความร้อน
ผ้าคลุมโครงครับผม
คุมโข่งไว้คุมความร้อนไว้แล้วก็อินเตอร์ดัดทราย
ครับ ครับผม
งานใคร
ผมทำเองครับ
งานตัวเองหมดทุกสิ่งอย่าง
ครับ
ระบบน้ำมันปั๊มหัวฉีดเป็นไงบ้าง
เดิมครับ
เดิมสนิท
สนิทเลยครับ
วิ่งได้
ได้ครับ
น้ำมันเหลือ
พอในระดับหนึ่งครับ
บูทไม่เยอะ
บูท50 ปอนด์ครับ
ก็เรียกว่ายังพอไหว
ใช่ครับ
จุดเปราะสำหรับ GJJ 3 คืออะไร
จุดเปาะ
จากที่เคยใช้จากที่เคยเล่นด้วย สำหรับพี่
คือมันอยู่ตามเขาเรียกตามที่ว่าเราเล่นเยอะเล่นน้อยครับ
คือการใช้งานด้วย
ถ้า ใช่ถ้าเราเล่นเยอะเราก็ต้องสมควรมีอุปกรณ์รองรับให้มันเยอะกว่านี้
อ่าฮะ
ครับผมแต่
เกียร์คลัตช์เป็นไงอ่ะ
อันนี้เดิมหมดเลยครับ
โอ้ยเคพี่ผมนึกว่าพี่ตลก
เดิมๆเลยครับ จริงๆ
โอ้ค่าใช้จ่ายเยอะไหมพวกบอกว่าเนี่ยอยากจะทำแบบนี้แล้วเนี่ยอย่างนี้มาขอเซตนี้เลยเนี่ยสำหรับ JJ3
อ่าใช่งี้ 50,000 กว่าบาทครับ
พี่
จริงครับ
พูดไปเล่น
ใช่ครับผม เน้น
อ๋อลืมไป พี่เอกเขามีโรงกลึงของตัวเอง นี่ข้างหลังเขาทำของได้
ใช่ครับผม
ราคาเขาเลยแบบทำใน
ใช่ใช่ใช่
ลูกค้าเข้ามารับได้
และจริงครับผมทำราคานี้ได้จริงครับ
นี่ครับเพื่อนนะ
ส่งงานได้จริงครับ
ดูนี่ดูดิพักนงพักน้ำพัดลม <laughs> เดิม
เดิมทุกอย่างครับ
เดิมตำแหน่งเดิมสายไฟสายฟงไม่เก็บเลย โอ้ เจ๋งว่ะ
วิ่งได้ครับวิ่งได้ครับ
คันนี้ remap ใช่ไหมฮะ
remap ครับ remap เพียวครับ
พี่ครับพูดถึงแล้ว step ต่อไปถ้าเกิดอยากให้ลูกค้าแบบเพิ่มเติมหน่อยเพื่อรองรับกับสิ่งที่โอเคอะให้มันเหมาะสมขึ้นไปอีก
อยากให้ลูกค้าเพิ่มหัวฉีดเพิ่มปั๊มครับระบบน้ำมัน
พี่เอกอยากแนะนำอะไร เพิ่มฉีดเพิ่มปั๊ม
ใช่ครับผมระบบน้ำมัน
มันจะได้แบบ
มันก็จะตามมาด้วยคาร์ดครับมันก็จะมาเป็นระบบของมันแหละ
มันก็ต้องทำอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับผม
นี่ฮะเพื่อนนะดูฮะเนี่ยเดี๋ยวใครไม่เชื่อผมนี่ให้ดูนี่ภายในก็เดิมขอดูหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
ดูครับเพื่อนนะเดี๋ยวผมให้ดูภายในฮะ นี่รถขนผักจริงๆฮะ
แต่คาร์ดมันยังไม่ลื่นเพราะว่าบูทมัน
ยังไม่เยอะเหรอ
ไม่เยอะเท่าไหร่
นี่เพื่อนนะเดิมจริงๆฮะดูครับผ้าเช็ดรถยังทิ้งไว้นี่อยู่เลย
ครับผม <laughs>
<laughs> เดิมจริงๆเดิมจริงๆดูฮะวัดบูธแล้วก็เกตวัดลมอยู่มุมนู้น นะเพราะคันนี้เป็นถุงลมช่วงล่างเห็นบอกว่า
บอกลองเหยียบคลัตช์ดูได้เลยว่าเหมือนคลัตช์ไม่มีเลย
จริงป่ะ
คลัตช์เดิมสนิท
<laughs> ผมรู้ผมเชื่อเพราะเจ้าของก็พูดอยู่เมื่อกี้
<laughs> ครับผม
แล้วก็คันนี้โช้คเป็นวินเนอร์
โช้ควินเนอร์ครับ
ใส่มานะจุดนี้ครับโอ้ดูฮะสวยครับภาพรวมโอเคเลยพี่เอก
ครับ ครับ
ให้ดูแบบชิวๆนี่ก็10 นาทีแล้ว
ครับ
เพื่อนๆคนไหนต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติมต้องติดต่อช่องทางไหนครับ
เฟซบุ๊กลงเกิงเอ็กเซอร์วิสนครปฐมเลยครับ
เบอร์ติดต่อ
0934966391 ครับ
มาที่นี่นอกจากถ้าคุณแบบว่ากระหายนงกระหายน้ำแล้ว
มีน้ำบริการครับ
เพราะเรามีร้านกาแฟ
<laughs> ใช่ครับผม
เบียร์เปิดอยู่
ครับผม ไม่เข้ามาปรึกษาก่อนได้ครับ
ทำไม พูดคุยกัน
ได้ครับผม
นะครับเพื่อนนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะคอมเมนต์สุภาพผมชอบมากเลยรถใช้งานรถคอก ทุกอย่างจะดีเองขอบคุณครับพี่เอกขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
เดิมทุกอย่างเอาไปได้อย่างไงวะ
Are you ready?